เห็ดพับปอเนาะค่ะ ดอกใหญ่มาก ลองกินสิคัพเค้กอร่อยไหมลูก มันใหญ่กว่าหัวหนูอีกเลยนั่นนะ เริ่มจะแก่แล้วนะคะ เอามือวาง ใหญ่กว่าฝ่ามือสองเท่า เอาคัพเค้กดม ดมสิ หอมไหม อืม หอมเหรอลูก